พี่โก้เขาถามว่าเอามาทำไม
มันงานโตต้าไหม
ใช่
เออ มันทุกงาน ไม่
อ๋อ
ได้นะ
ได้อันนี้ได้พี่
งานโตต้า ผมมีคานเป็นโตโยต้าก็เลยเอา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 หม้อน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
สปริงโตต้า
เขาช่องไหนเนี่ย
สปริงโตต้า
เขาช่องไหน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับทุกคนนี่ทุกคนครับวันนี้พี่ได้ข่าวมาว่ามีงานโชว์รถกันครับทุกคนเป็นงานที่พี่โก้เร็วและเงาจัดขึ้นได้ข่าวมาว่ามันเป็นงานแบบมีแต่รถยกสูงอะรถ offroad รถแล้วก็รถแนว cross นะครับเป็นพวกรีโวอะไรเงี้ยจัดโชว์รถกันพี่ก็เลยคิดว่างานดีๆแบบเนี้ยเราในฐานะที่เราเป็นคนเงี้ยนรถอะนะ
ต้องไปใช่ไหม
จะพลาดได้ยังไงอะเจ้าเมียจ๋าโอ้โหไม่ได้
อ๋อ คือเราต้องไปอะนะในฐานะคนเงียบรถอย่างคุณเนี่ย
ถูกต้องครับแต่มันติดอยู่อย่างเดียวเอง
ทำไม
ก็รถเราไม่
เฮ้ย
รถเราไม่อยู่ไง
ใช่
รถเราไม่อยู่ไม่ใช่ปัญหาครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่รู้มาว่ารถไอ้น้องชายเราอ่ะมันอยู่บ้านแล้วตัวมันอ่ะไม่อยู่บ้านนะครับ
เฮ้ยวันนี้ได้ข่าวว่าพาโบไปเสริมความงามนี่
ถูกต้องนั่นแหละครับรถมันก็เลยว่างเราก็เลยยึดรถมันมา
อ๋อที่คุณเอามาแล้วด้วย
เอ้าแน่นอนนี่พี่เอาไปลงไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้โห
เอออะไรรู้ไหมเราจะเอารถมันไปงานเว้ยวันนี้เราจะไปเที่ยวงานกันชื่องานเขาก็คือวัยรุ่นหนีน้ำ แล้วเขาจัดกันอยู่แถวแถวเลียบด่วนรามอินทรานะได้ข่าวมาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว
คือได้ข่าวว่ารถติดมากเลยนะ
ต้องรีบไปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดเพราะว่าได้ข่าวมาว่าจอดได้ประมาณร้อยสองร้อยคันเองเดี๋ยวไปดูกันที่หน้างานเลยครับ ถึงทางเข้าแล้ว
ถึงทางเข้าแล้วหูยมีลานซากุระงานอาหารญี่ปุ่น เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน
มันชื่ออิชิบะ ถึงฝนจะตกแต่ก็ไม่หวั่นนะครับ
ไปหาที่จอดเถอะ เฮ้ย
พี่รู้มาว่ารถไอ้น้องชายเราอ่ะมันอยู่บ้านแล้วตัวมันอ่ะไม่อยู่บ้าน
มึงใครเนี่ย
ขโมยรถผมมาก็อย่างเงี้ยเนี่ยผมแจ้งตำรวจเนี่ยผมตามมาผมตาม จี พี เอส มา
แจ้งได้ไงนี่
โดนขโมยมา
เราอุตส่าห์บอกว่ารถคันนี้แรงนะเพราะว่าพี่เราเคยนั่งมาแล้วแต่คนขับอ่ะไม่แรงเลยว่ะ
ออกบ้านมาก็ช้าผมอยู่เอกมัยยังถึงปวดตูดเลย
โอเคเดี๋ยวรอพี่ชาติลงก่อนนะที่จอดรถ
พาเที่ยวพาเที่ยว
นี่นะคะทุกคนหูรถเยอะมากเลยดูดิดูหลายคัน
ตอนนี้เราถึงที่งานแล้ว
ถึงแล้ว ดูรถ
รถจอดกันเรียงรายมาก
เดี๋ยวจะ มารีวิวมาเดินพาชมรถ
ก็ว่าวันนี้วัยรุ่นหนีน้ำอ่ะมีอะไรบ้างดูการแต่งตัวพี่ก็รู้แล้วว่าพี่หนีน้ำมา
ใช่ หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
หลบรถหลบรถอ่ะเคนเฮ้ยโตต้า
อุ้ย
เคยเห็นบ้าง
น่ารักอ่ะ คันนี้น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดินต่อเดินต่อนี่เพิ่งจะเดินย้อนมาจากรถเดี๋ยวเราจะเดินไปหัวงานแล้วก็เดินกลับมา
พาชมงานกันนะคะทุกคน
นี่ครับ อันนี้เป็นโตต้าแปดศูนย์แต่เป็นหัวเดียวอ่ะ
นี่ ดู
รถแปลกๆเยอะอ่ะ
ใช่
เออ
ดู
สวยอ่ะคันนี้สวยคันนี้สวย
อันนี้ก็สวยเนี่ยเนี่ยนะนี่นะคะทุกคน
วี เอ็กซ์ อุ้ยมีแต่รถที่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะแบบพี่พี่ซื้อไม่ได้อ่ะ
อุ้ยนี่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 
อืม โตโยต้า
นี่นะคะทุกคนรถ
อ่า
พี่เจียวก็ไม่รู้หรอก
คุณ
ว่า
เดี๋ยวดักรอโจทย์หน้าห้องน้ำก่อนเมื่อกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวรอให้ออกมาก่อนดูนี้ครับว่าโจทย์เราเป็นใครทุกคนเดี๋ยวรอดู นี่ต้องมาดักรอหน้าห้องน้ำ
แม่ง
อะไร
แม่งโคตรโหดเลยเข้า
เข้ามาเข้ามา
เยี่ยวทั้งคืนนี่แม่งหมดเป็นสามร้อยเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
สามบาทสามบาท
อ๋อ นี่ครับมีกี่รอบแล้วครับ
เข้าสี่แล้ว
โอ้มามาไหนกี่โมงครับพี่
เปล่าเพราะจริงถึงเนี่ย
อ๋อพวกมือเหมือนกันโอเคครับดักรอนั่งนะไม่งั้นไม่งั้นไม่เจอบอก เอฟ ซี ว่ารอโจทย์ตอนไหนครับพี่ตอนไหนอะ
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเหรอโอเคไปพี่เดี๋ยวเดินไปเล่น คันนี้เป็นรถเก็บเดิมเจ้าของเก็บเดิมเดิมจับๆเลยเดิมล้อเลยเดิมหมดเลยสวยๆอะวันนี้มีแต่รถสวยๆแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นอะ
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยมิตซูเฉินหลงเนี่ยขับสี่ด้วย
ดูดูดู อะไรนะ
มิตซูเฉินหลง อ่าขับสี่ด้วยดูนี่ว่าวันนี้รถที่เรารู้จักมีกี่รุ่นกี่คันกันแน่งานใหญ่พอสมควรอุตส่าห์เขาแอบขโมยรถมันมาเจ้าของรถมันยังตามมาเจอเลยแต่ตอนนี้ไปเดินดูงานกันก่อน
You're looking at the Grand Wizard, Warlord, vocal cord so vicious.
อ๋อ
รถที่รถที่พี่เจียว
นี่ครับ
อะไรนะพูดใหม่
รถที่รถที่ไปซื้อกับผมมาส่งแล้วนะ
เฮ้ย
ขอชมเวสป้าหน่อยค่ะ
มาส่งแล้วนะ
อย่าเขา
คันที่
ยังอยู่ในโทรศัพท์อยู่เลย
ใครไปบิ้วล่ะ
ไม่รู้ใครไม่รู้เป็นตัวปั่นกระแส
ได้ข่าวว่า
ผมผมไม่รู้เรื่องนะ
ตัวปั่นแถวนี้มีเยอะเลยอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ปั่นกันเยอะเลยเดี๋ยวจะออกทริปมาจะไปโน่นไป
หืม
ไม่ใช่ผมแน่เลยจำคนผิดละ
นี่ ใช่ไหม
ไม่น่าใช่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ใช่ไหม
คลิปนี้พามาเดินงานไม่ได้พามาตีกลางงานนี่ทุกคนครับหน้างานรถจอดยังสวยเลยเฮ้ยจอดนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
อยู่ที่รามอินทราพี่เอาเอาตรงๆรู้จักชื่องานปะ
วัยรุ่นหนีน้ำ
อ่าวัยรุ่นนี่น้ำนี่ผมผมจะเปลี่ยนแล้วนะเป็นวัยรุ่นจมน้ำไปแล้วนะผมจะเปลี่ยนชื่องานแล้วนะ
ดูรองเท้าแล้วก่อน เฮ้ยไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่องานเขา
ขับสองนะเนี่ย
ชื่องานวัยรุ่นหนีน้ำรถ
เฮ้ย
ขับสอง
เฮ้ยขับสองนะแต่ง
แต่สุดเลยนะ
สวยมาก
จริงดิ
ไปครับทุกคนโอ้โหงานวันนี้คนเยอะมากครับวุ่นวายกันมากเลยครับรีโวสไตล์อเมริกันโน่นโน่นไอ้น้องเบนกำลังอธิบาย อธิบายทีเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้ถ่าย
โอ้อันนี้ดิ
พี่จะได้ไม่ต้องอธิบาย
อันนี้เลโวดูไบ
อ่าโอเคอธิบายไปทีเดียวสองช่องเลย
ตอนนี้ ก็ดูง่ายๆคือเธอเป็นสี่ประตูบ้านเรา
เฮ้ยอีกช่องหนึ่งอธิบายทีเดียว
เอาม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 าใส่วะ
อีกช่องหนึ่งอธิบายทีเดียวเลย
ใส่วะ เลโวดูไบรอรอ
อ๋อ
นี่ไงดูดิมันเป็นขอนี่จริง
สไตล์
อ๋อ
มี
ใช่
สวยนะสวยนะ
ตะขอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเห็นผลิตอยู่แถวเนี่ย
ทำอยู่แล้วกระบัง
เออ
เฮ้ยบ้านเราปัญหาไม่มีจริง
เออใช่ใช่
แล้วก็กันชนหน้าดูกันชนหน้า
พวงมาลัยอะไร
กันชนหน้ามัน
ตัวจี อาร์ ด้วยอ่ะ
อ๋อไม่เหมือนกันนี่ไง
มันจะไม่เหมือนจริง
ชุบลุงชุบลุง
รอ
เฟี้ยวอ่ะ
รอรอ
นี่เป็นรุ่นดูไบนู่นอีกคันหนึ่งอันนู้นสไตล์
สวัสดีครับ
นี่เหรอ
สไตล์ Aussie camping
อ๋อ ออสเตรเลีย
อันนี้
โอ้โหรถ
อันนี้อะไร
วันนี้รถเยอะมาก
อันนี้แป๊บนะ
อันนี้ท่อระบายน้ำ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เน้นใช้งานจริง
ใช่ครับอันนี้แบบบุกครับอันนี้
เน้นใช้งานจริง
อันนี้สไตล์ออสซี่
อ่าเป็นไงครับ
กันเมียทุบได้ไหมนี่เมียแรกจากบ้านมีที่นอนแน่นอน
คุณ โอ้โหแล้วรุ่นนี้รุ่นปิดเข้าไปเลยเหรอ
ใช่อันเดี๋ยวลองเปิดดู
ทำไมเหรอ
งูกัดนะเนี่ย
เฮ้ยอย่า
ไปมึงจะไปกรีดเขาทำไมอ่ะ
เอาไปแซวเขา
ก็จอดแป๊บเดียวกรีดขาดแล้ว
อืม
นี่ลองลองเปิดดูไหม
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เฮ้ยเปิดเลย
รถใครเนี่ยไม่รู้
รถใครอ่ะอ้าว
อ้าว
หายแล้ว เปิดไปเลย
อ่า น้องเบนชงพอยต์
นู่นนู่นอันนู้นอันคันนี้หล่อลอยหนึ่งคัน
ไป ไปนี่เฮ้ยคันนี้ได้ข่าวว่าเป็นขับสอง
อ่ะดูเบรกก่อนดูเบรกเบรกก็ เอ็นเดส monoblock ครับสุดแล้วอ่ะดูเบรก เอ็นเดส monoblock ล้อ
ในใน
เฮ้ย
แท้
ในในป่าในป่ามันต้องใช้เบรกแรงขนาดนี้เหรอ
เบรกใหญ่กว่าล้ออีกอะ
อันนี้เอ็นเดส
ฮะ
monoblock ครับหน่อย
จริงๆแล้วในป่าเปิดประตูเอาขาลา
นี่โช้ค
เจอกันอีกแล้ว
โอ้ย
นี่โช้คโช้ค
เบื่อมัน
Öhlins โช้ค Öhlins นี่นี่โช้ค Öhlins
ไม่มีโช้คยังวิ่งได้เลยในป่าถอดออกก็ได้เดี๋ยว
โอ้โห เอาพี่ยิ้มไม่เก็บได้ไหมครับผม
อ๋อ
ขับสอง
ทำไมครับ
เนี่ยคือรถขับสอง
ขับคนเดียวแม่งยังเหนื่อยมือขับสอง
ใช่เขาขับกับเมียเขาสองคน
เฮ้ยเหรอ
โอ้โหมากันครับ
นี่นี่นี่พี่ชาติ
เป็นไงครับลุงเอฟแต่ละคน
กันชนหน้าวีว่า
เล่นของเองไม่ต้องเล่นแล้ว
ฮะ
กันชนเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมวีว่า
ใช่ป่ะ
อลูมิเนียม
ใช่
อัพขึ้นรูปเหรอ
เฮ้ยใช่เนี่ย
กระสือ
มันมีสำเร็จรูปพี่
อ๋อ
พีวี
ใช่ครับ
พี
รถเยอะวันนี้รถเยอะครับโตต้ามาเยอะมากทุกคนงานวันนี้โอ้โหสุดๆเลย
ใช่ครับ คาริเบียนมาได้ไหม
มาได้ครับก็เอาคาริเบียนมาเลยครับขโมยรถมันมาได้ครับขโมยรถมันมาได้ครับ
เดี๋ยว
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่ไอมาปล้นจริงจัง
ผมไม่ใช่โจรกระจอกนะ
ไปครับทุกคนเดินกันให้เป็นแถวเออเอา
ไหน
เยี่ยมแล้วถ่ายรูปคู่กันไว้ประธาน
นี่อะไรอ่ะ อ๋อประธานโก้
เอาเอามาเอามา
ประธานโก้ประธานโก้
อืมนี่ตอนนี้กำลัง
เออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยวนเข้ามาจอดในนี้เลยตรงนี้
รีวิวรถเจ้าเบนซ์อยู่ นี่ แหมข้างในเขามีของขายด้วยนะครับทุกคน อือหือ ที่นี่เป็นเหมือนตลาดญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
มีแต่ของญี่ปุ่นเข้ามานะ มันจะพาไปหาท่านประธาน นี่เรามายืนอยู่กลางสายฝนกันเป็นแบดบอยเลยนะใช่เลยโอ้โหเฮ้ยไอ้นุ่นไอ้นุ่นขโมยแล้วขโมยไอ้นุ่นขโมย
เรา เอาเริ่มเริ่มต่อยของแล้ว
ไอ้ตัวนี้ขโมย
มันโล่งๆยังไงไม่เริ่มเริ่มจอดของแล้วถอดหลอดไฟแม่งเลย
เออนี่นี่ทุกคน นี่รถฟ้ารถฟ้าเบนซ์
ป๋าไม่อยู่ป๋าไม่อยู่เริ่ม
ฝาฝานี่มันต้องใช้ไหม
รอ
โอ
ไม่ต้อง
้
ไม่ต้องไม่ต้องใช้แต่เปิดไม่ได้นะ
ใช้ไม่ต้องใช้ พวกนี้ต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้แต่เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
ครับตอนนี้เราได้เจอรถป้าของ
เฮ้ยหล่อจัด หล่อหล่อ คันนี้หล่อมากเดี๋ยววันไหนเราไปขอรีวิวรถคันนี้ดีกว่าครับทุกคนรถฟ้าคันนี้รักมาก
มาแล้วพี่เอ็ม
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ยท่านประธานมาแล้ว
ท่านประธานครับ มีคนถือร่มให้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีประธานด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราเจอตัวแล้วครับ
เจอตัวเป็นๆครับ สวัสดีครับผม
พระไหว้เจ้า
สวัสดีครับ
อ๋อ อาจารย์
ครับวันนี้
นี่รถผมขโมยเขามา
นี่
ไม่แล้วบอกเพื่ออะไร
ก็บอกเฉยๆ บอกว่าเผื่ออยากรู้ นั่นแหละไม่ทิ้งบอกก่อนไงกลัวไม่ได้บอก
พี่โก้ไป
พี่โก้คำถามว่าเอามาทำไม
มันงานโตต้า
ใช่
มันทุกงาน
อ๋อ
ได้นะ
อันนี้ได้พี่
ผมมีคันเป็นโตโยต้าก็เลย
หมอน้ำ
เอาเอาอ๋อ
สปริงโตต้า
ช่องไหนเนี่ย
สปริงโตต้า
ช่องไหนเนี่ย
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
กวนตีนขมับแม่ง
โอเคครับ
นี่มาจากช่องไหนครับ
อันนี้ Chuchat Crazy Car ครับ
ชูชาติ Crazy Car แล้วนี้
อ๋อยิ้มน้อยครับยิ้มน้อย
ยิ้ม
yimnoi yimyai
อ๋อที่คุณบอกเขาสัมภาษณ์ผม
ใช่ใช่ใช่
สัมภาษณ์ไม่เห็นมี
ใช่สัมภาษณ์ไม่เขาเขาเขาบทสัมภาษณ์เขาบทสัมภาษณ์ สามสองหนึ่งเขาบทสัมภาษณ์
โอเคครับ อ๋อ
นี่นี่กล้องไหนกล้องไหน
พี่โก้นะครับเร็วยันเงาครับเงาไม่มียังดูเร็วเลย
ยอกยอก
พี่โก้
เอฟ ซี ครับ
ตัวจริงแล้ว
ไปครับทุกคนกำลังวุ่นวาย
มี อี พี สองไหมพี่โก้วัยรุ่น
อย่าให้
นี่งานหน้าพี่โก้ไปจัดในป่งในป่า
อ่า ไปเปล่า
ไป
ไปดิ
แค่ลอยน้ำดีผมบอก
โอ้โหบอกเลย
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
กวนกวนกวน
น่า
ได้เลยได้เลย
ได้ครับ
ได้เลยมาสาย offroad มันต้อง
เป็นไง
มีถนน
ไม่ต้องมีถนนแล้วไม่มีกู ไม่ต้องมีถนนแล้วไม่มีกู
ยังคงทรมาน
เงาไม่มียังดูเร็วเลย
นี่ครับกลางคืนก็ยังอยู่นะครับเนี่ยฝนตกตก โอ้โห นี่ เฮ้ยนี่คุณมาทำอะไรกันรถผมเขาเนี่ย
ผมดูว่ามันเหมือนรถผมเลย
เหรอ
คุ้น
มันแค่คุ้นๆครับ
ไม่ใช่
คุ้นๆไม่ใช่ไม่ใช่รถผมที่ดูแจไหม
อ๋อครับครับครับ
อ๋อ
รถผมมันหายไปที่บ้านรถผมมันหาย
อย่าโดนนะครับอย่าโดน
เห็นเห็นคันนี้โพสขายอยู่ฮะ
ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมขายตอนเนี้ยขายในงาน
แสนแสนสอง
อ๋อสองหมื่นเงี้ยเอาแล้วครับตอนเนี้ยร้อนตังเติมมันไม่ไหวงานนี้มีแต่งานรถ offroad ทั้งนั้นเลยครับทุกคนสนุกสนานกันมากเลยวันนี้ เจอคนที่รู้จักเยอะแล้วก็เจอพวก เอฟ ซี เยอะมากครับงานวันนี้เป็นงานที่รวมรุ่นจริงๆนะ
ใช่ครับพี่
รวมรถ offroad แล้วก็รถยกสูงรถยกสองรถ
ใช่
ทุกรถจริงๆวันนี้ถือว่าสนุกมาก
ถึงว่าคนดูก็มีทุกเพศทุกวัยจริง
เออใช่
แต่ว่าคือเป็นงานที่ mass นะผมว่า
ใช่
คือเข้าถึงคนทุกกลุ่มเลย
กิจกรรมแบบนี้น่าจัดบ่อยๆ
ใช่
ต้องบอกพี่โก้ฝากพี่โก้ไปเลยว่าให้จัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆด้วย
เดี๋ยวพี่จัดนครปฐมเลย
เฮ้ย
ดีไหม
ไม่ดี power ไม่ถึง สี่ห้าคันไม่เอาเงียบๆอายเขาโอเคไป
ไม่ได้ครับผม
เดี๋ยววันนี้ไปฝากของที่บ้านด้วย
ได้ครับผมยินดีครับ
โอเค ได้ครับ
ครับ
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรอีกครับทุกคนโอ้โห วันนี้สุดๆเลย ทุกคนครับอย่างหล่อเลย ขอบคุณดีครับวัยรุ่นโอ้โหคันนี้โคตรชอบ โอ้โหนี่สลับคันโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ครับสวัสดีครับผม ไปไป
วางสปาตาลงไม่อยากแดกบาเลต้า
ไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกลับยัง กลับเลยเหรอ
กลับเขาที่ไหนกัน
อ๋อ ไปลูกพี่
แกไปนู่นแล้ว
เจ๊ไปนู่นแล้ว ไปครับ เรามายืนเรียงตัววันนี้ส่งเพื่อนๆกลับบ้านกันเดี๋ยวเราก็กลับแล้วครับทุกคนเอาไปครับเดี๋ยวดี เดี๋ยว ไปทริปวันนี้เราส่งเรียบร้อยแล้วดูดิ
เขาจะด่ากันตอนกลับนี่แหละ
เออผมว่างั้นแหละ อี พี นี้สนุกสนานกับการมาเที่ยวคุณเป็นไงครับงานวันนี้แต่ละคัน
เฮ้ยชอบอ่ะรถอย่างเงี้ยเขาชอบเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบเขาชอบ
สุดยอดเลยไหม สุดยอดเลยครับแต่ละคันเนี่ยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่
พี่โก้เขาเพิ่งจะจัดครั้งแรกด้วยนะกับพี่เชษอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไปก็รอติดตามมาครับทุกคนถ้าใครอยากจะเจอพวกพี่ก็อาจจะมาเดินเล่นกันในงานต่อนะ
ใช่สำหรับที่นี้
วันนี้ สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชาติด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไปก็มีนะสว่าง